เคยไหม วันที่เราเฝ้ารอคอยบางสิ่ง แต่กลับได้เจอกับสิ่งที่เหนือความคาดหมาย เรื่องมันมีอยู่ว่า การครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีชาวประมงคนหนึ่ง แกออกเรือไปทอดแหที่แม่น้ำเหมือนอย่างเคย ด้วยความหวังว่าวันนี้จะต้องจับปลาได้เยอะๆ เอาไปขายได้เงินงามๆกลับบ้าน คิดดูสิ ชีวิตชาวประมงก็มีแค่นี้จริงๆ เช้าออกเรือ เย็นกลับบ้าน หวังแค่ปลาเต็มข้อง แกนั่งรอ รอแล้วรอเล่า จนกระทั่งรู้สึกว่ามีอะไรติดแหขึ้นมา ในใจแกคิด คราวนี้แหละ ปลาตัวใหญ่แน่นอน แต่พอสาวแหขึ้นมา กลับเป็นแค่ปลาตัวจิ๋วตัวเล็กนิดเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ชาวประมงตกใจยิ่งกว่า คือปลาตัวนั้นมันพูดได้ ท่าน ท่านชาวประมงได้โปรดปล่อยข้าไปเถิด ชาวประมงมองปลาด้วยความประหลาดใจ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ปลาตัวจิ๋วพูดต่อ ถ้าท่านปล่อยข้าไป ข้าจะบอกเพื่อนๆของข้าให้มาที่ท่าน คราวหน้าท่านจะได้ปลาเยอะแยะมากมายเลย อืม ฟังดูเข้าท่า วันนี้ได้ปลาตัวเดียว พรุ่งนี้อาจจะได้เป็นร้อยเป็นพัน เอาวะ ลองดู พรุ่งนี้รวยแน่ วันรุ่งขึ้น ชาวประมงกลับมาที่แม่น้ำด้วยความหวังเต็มเปี่ยม แต่สิ่งที่แกเจอคือความว่างเปล่า ไม่มีปลาสักตัว ปลาตัวจิ๋วฉลาด มันหลอกชาวประมงเพื่อเอาชีวิตรอด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความฉลาดและไหวพริบคือสิ่งสำคัญที่สุด ฉลาดเป็นกรดรอดทุกสถานการณ์ แล้วคุณล่ะ เคยเจอสถานการณ์ที่ต้องใช้ไหวพริบเอาตัวรอดบ้างไหม โลกมันโหด แต่เราต้องโหมดเอาตัวรอด จำไว้ว่าจงเฉลียวฉลาด และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ไหวพริบคืออาวุธ สติคือเกราะ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เราเรื่องอะไรดี คอมเมนต์บอกกันหน่อย